เมียสิกลับอยู่บ้านนั่นโอ้ โอ
เอาเบิ่งดูเพื่อนเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูจะสร้างอย่างนี้เด้
้
มันจะสร้างอย่างนี้เลยเพื่อนหาที่เรื่องหาหาที่ไปกันนี่เนี่ย
โอ้ยเมียสิกลับอยู่ เขาเขาเจ้าบ่ เขาเจ้าบ่อยู่เลยดอก สวัสดี เอฟ ซี ด้วยเนี่ย
แต่เอาอีกนิดเดียวนี่
เอ้า
โอ้ยเดี๋ยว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 ให้เรียกแล้วกันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไว้ก่อน
เออ
หาเรื่องกันดิ้งเจ้าเนาะ
เออ
หาเรื่องอีเลียวคนน่ะ
เออ เออพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แต่ว่าได้อุปกรณ์มาเฮ็ดนั่น ยังดีเฮ็ดยังนี่
หาแก้วหนู
ใหญ่อันนี้ไหม
ให้แอร์
เป็นตัดตัดตัดที่เลี้ยงหนู
ใหญ่
โอ้ยังหนูสั่น
กำลังเฮ็ดเปียวอยู่
เออ มื้อนี้เอารถสร้างมาเลยเด้อพี่น้องนี่
รถโมบายมาเลย
เอาอีหลีเด้อเนี่ย
โอ้ย
เออ สวัสดีพี่น้องโอ้ยกวนอีหลีเด้อคนเนาะ โอ้ยเนาะนายเด้อ
โอ้
มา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 พาหาเทได้เลย
เราเราก็บอกอยู่หรอกว่าเราสิมาวันวันที่ยี่สิบเรามาพอดี โอ้นี่ ติดต่อช่างได้นะครับผมช่างพรนะครับ
ได้ทั่วไปเทศพี่น้องว่าแต่ว่ามีโควิด ถ้ามีโควิดเกิดพิษอะไรด้วยกันละ
อ๋อตอนไหนนี่เขาขึ้น มา จากของซ่อมเมื่อกี้
นะฮะแต่จะซีไปที่ละ ที่ไม้มันคำพอดีมันน่ะมันไก่หวด
เห็นกับเมียเหรอเตี๋ย
นะ
เห็นกับเมียเหรอเตี๋ย
โอ้
เนี่ย
เห็นไปเห็นไปที่หลังก็ได้
ฮ่าฮ่า
อ่า
โอ้เนาะคนดู
วัด
เสี่ยวกันดีบ่รู้ว่าสิเอาสกัดมานั่งเคาะป๊อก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 สนอกเสี่ยวเห็นเสี่ยวว่าเออ
เพิ่นเอารถคันนี้มาเนี่ยเฮ็ดได้ทุกอย่าง
เออ
นี่ดิคันเพิ่นรถคันนี้มาเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถเราอยู่ข้างนอกพี่น้องรถรถคันนี้คือไว้ถ้า ล้างแอร์ติดแอร์ติดกล้องวงจร สารพัดทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
มันไม่ตรงมั้งเสี่ยว มันตรงโค้งหรอวะ
สารพัดทางอิเล็กทรอนิกส์
โอ้ตรงอยู่
ตรงไป ยังจังไปเอาเกาอยู่รถมา ไล่เทิงไว้
มีเงินบ่
นี่
ไอ้คิริเขามีเงินบ่ สีแดง
เสียสร้างหรือเปล่าเนาะ
เอ้ยแก้ว โอ้มันมันยังดอกมันอยู่นี่มันมือนึงมันคิดลงใส่หัวไหม
โอ้
ยัน
นี่ครับอัน
ยัน ยันยันเดี๋ยวมานอนพี่น้ำเหมือนแรงฮอน
เออคือคือ
อาจารย์ตัดแล้วย้ายมาอยู่ห้อง ทั้งทั้งหม่องล็อกพี่น้องข้างห้องบ้านบอด
นักสำคัญมาก่อน
โอ
เฮ้ย้ เออ
เป็นแอร์ยังนี่เย็นอยู่บ่
บ่ จำหนึ่ง
เก่าพันวิทยุมันนี้เนี่ย
เนี่ย
แม่
ซ้ำนั้นพ่อ
เสียบเสียบลองมือ
ติดแอร์ติดห้องพักให้ ครับครับผม
โอ้ย หูมันลึง
เอ้า บ่เข้าเลยเชียว ห่าง อ่า ง่ายกว่า
โอ้เย็นอยู่ โอ้เย็นอยู่เด้ล่ะ
มันต้องออกยามมาหาอีกจังน้อยนะ
เย็น เย็นเติบอยู่
ตรงล็อกมันหวะ หมุนลงหมุนขึ้นวะ เออเอาแล้ว จำนิบเลย
มาตัวว่ามันใจ
เออ เออ
โอ้ย
นี่
ตัวกันดอก
โอ้ ไม่ได้เหรอ
รถแอร์พี่น้อง
สี่
เย็น
มา
เย็นดีพี่น้อง
นี่
ไม่ปรับอุณหภูมิก็ยังแอร์เขาอยู่เราพันบีทียูนะเย็นหน่อยแต่ว่าเย็นดีเลย โอ้เย็นเย็นแอร์เลยล่ะเย็นแบบแอร์เลย
นั่น
โอ้ขอทาขอทา
เอาหดเขาหดเขา มันอยู่ปลายตีนพอดี
ว้าย
ฮะ
โอ้สาดขาดนะคุณนะ
เสีย เสียน้ำมัน
หาตั้งห่วงตัดออก
มีตัดกันเลยเนาะ น้ำมีน้ำมีน้ำ
เนาะมันอยู่
ปักสิบ่ถึงมันหยอดเสียน้ำมันกูบ่า
โอ้มาตรฐานว่ะจักบาทนี่เสีย
เดี๋ยว ฮะ
จักบาท
เชี่ยวสอมให้
โอ้จักบาทซื้อมา
ซื้อมา ของห่างอยู่นี่
นี่
จากบาท
มันตาย
โอ้ก็เลยมาซ่อมเอา
ก็เลยให้สร้างก้อนสอมให้สร้างก้อนสอม
โอ้โห มาตรฐานนะซ่อมแอร์ได้พร้อมป่ะ
สอมเนี้ย
โอ้เย็นเนี่ยเนาะ
เย็นทำไมก็ซ่อมแอร์แล้วเนาะก็แอร์แล้วเนาะ
เอคักๆเนาะแบบมี
เออ
เออ
ความยังพร้อมอย่างดี คือคือเด้อล่ะ
ตัวน้อยๆนึง
เอาเอาที่นครจ่อจะเครื่อง
บ่บ่บ่
มัน เจ็ดแปดแปดพันต่อพันหนึ่งเนาะ
เอาอีกแล้ว ขายได้อีกแล้ว
<laughs> นี่นี่นี่รถพี่น้อง นี่รถรถเฮ็ดงานเรา รถเพิ่นเด้อรถไฟนะ
ทำ ทำมากกับไฟติดรถเด้
คอนโทรล
ติดตลอดครับ
นี่
แพงว่าท่านขึ้นรถอยู่
อันนี้รถอันเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้อง นี่ละไปติดแอร์ติดกล้องวงจรติดหยังครับคันนี้อุปกรณ์ครบครันคันนี้ไปคือได้เฮ็ดทุกแนวเลยพี่น้อง บันไดข้างบน โอ้ มันแล่นได้เร็วเติบอยู่ติ
ฮะ
เร็วเติบอยู่ติ
ไม่
นี่รถนี่ครับ
สองชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดได้จากบ้านหน้าก็ได้
นี่ครับพี่น้องติดต่อนะผม ธนกิจอิเล็กทรอนิกส์ครับผมเบอร์โทรอยู่นี่แล้วนี่ นี่ละเป็นรถนั่นแฟนหลานสาวแฟนหมอลำหมีครับ แฟนหมอลำหมีนะครับ เป็นรถเหตุการณ์เหตุงานเลยนี่พี่น้อง ครบครัน ต่อสายไฟเดินไฟในบ้าน ติดแอร์กล้องวงจร ล้างแอร์
ซื้อเขาสิบบาทมันให้ใครไหม
ผู้ใด
ฮะร้านข้างถนน
ผู้ใด ผู้ใด เบารีโมทเบา
โอ้อย่างนี้นี่ก็ดีเพิ่นได้เห็นเนี่ย
เอ้ย ไปอย่าง
เขามีไฟซะโซลาร์เซลล์พุ่นละเนาะ
โซลาร์เซลล์ยังดี
แต่ว่าแผงว่างอยู่บ่ได้เอาขึ้นบ่ได้ดัดแปลง
ดัดแปลง ดัดแปลง
ซื้อมาติดเด้
โอ้ ซื้อมาติดเลย
แต่ว่าท่านได้ ว่าท่านได้แผงขึ้น
อืม ขึ้นหัวก็มาหอดพี่น้อง แสดงว่าออกมาบายบายผลมั้งนี่
แผงมัน
เออเออแพง
ออกออกมาบางบ่ายสอง
เออลงไปสองหอดประมาณนี้ละหาหกโมง
แล่นมาเรื่อยๆบ่ฟ้าว
รถช่างโดยตรงนะครับพี่น้อง ติดแอร์ติดกล้องวงจรล้างแอร์ แล้วก็เดินสายไฟในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสายเม้นสายเงี้ยสายหน่อย เฮ็ดเบิดอยู่นี่ครับต่อน้ำประปากับพ้องกันไปเขาครัว
ไปไปดิ
เขาครัวไปหาเบิ่งน้ากินพี่น้องเราหิวข้าวแล้ววะนี่
กินมาแล้ว
ไหน
กินมาแล้วเอาของไปฝาก
อันนี้ซื้อของมาฝากเมีย
เอาเอาของมาฝากมาลำหนิงได้ข่าวว่าอยู่นี่บ่มีข้าวเหนียวกิน
<laughs> มีโผด เอามาก็ต้องได้เวียก เขานี่อยู่เนี่ยมืดกำตากันเนี่ย
เมื่อใครพี่น้อง
โอ้มาตรฐาน
ผู้นำแสงสว่างนี่บัดนี้
เออ
สร้างมากต้องลุยป่ะเนี่ย
ญาติจะเมียมากลับบ้านพี่น้องเมียคนงามขึ้นญาติเมียมากลับบ้านเมียคนงามขึ้น
เจ้าเอาจังเสียเข้า เอฟ ซี มาด่ามาอีก
บ่มีดราม่าหรอกเขาเฮ็ดคลิปเล่นๆ
เขา นะเจ้า
บ่รอดหรอกตั้งหน่อยไป
หัวหัวกันเพิ่นเอาเมีย
แม่นปะ
อืมบ่รอดบ่รอด
เมียคนงามขึ้น
เบิ่งกันเด้อเฮา
ครับผม
เมียคนงามขึ้นมันบ่กล้าให้เมียอยู่โดนพี่น้องเอ้ย
สามารถรับกับลุยเลยได้พี่น้องเหมือนมันหลายมือ
ทำทางมามาสอมไฟสอมหยังไปซะละ
โอ้แก้วเลย
เอา
เอาละเอาไปยัง
อยู่บ้านเจ้าบ่มีได้ข่าวว่าบ่มี
โอ้ยตะแกรงอยู่ตอนนี้ไหม
เอา
อืมไงเนาะ
เสียบปลั๊กที่ได้นะพ่อ
มันเป็นหยัง
นู่นยังคนผู้นี้สู่ไฟ
แม่นบ่มันสิติดบ่ล่ะเฮ้อ
ไปไปเขาว่าได้
ติดบ่ล่ะเฮ้อ
มันเป็นน้ำหลอดแล้วเป็นน้ำ
นี่ไงโอ้ยแกง
เป็นน้ำหลอด
สุดยอดเลย
เป็นน้ำหลอดเป็นน้ำหลอดโอ้ยอยู่มืดมืดบักโดนแล้วเนาะ
หลอดยู เอฟ โอ
งาน อื้อหือ
โอ้
แล้ว
แจ๋ว
ขันได้อยุซื้อนี่แห่งดีนี่
นั่น
มาอะไรวะบัด
ได้บ่
ก็ลากสายไฟมาแล้วเหรอเนาะ
แต่ว่าแกงได้พี่นี่ส่งส่งอยู่เลย
ตรวจอันหนีบหนีบมาพอ
ส่งอยู่ส่งอยู่แกงอยู่
ต้องมัดสาย
มัดสายแล้ว
นั่นไหม
แจ๋ว
โอ้มาตรฐาน
เดี๋ยวคอยถือ
ต้องมัดสาย
ว่ะ
แกะ
มัดสาย
สมเป็นสร้างไอ้ดีเนาะ
แมน
โอ้บ้านผู้ใด
ผู้นำแสงสว่าง
เอา
บ้านผู้ใดบ่มีเสาไฟฟ้าก็บอกเราได้แล้วจะเอาตะเกียงไปให้
ถอดออกก็
พี่
สุดยอดเลย
นึกว่าจะคอยไปปีนอ่ะ
ถอดออกก็
โอ้เห็ดเหยียบไปทั่วแท้
อืมตั้งหน่อยเจ้าจะลุกนั่งไว้แน่
เอาเลย
เออ
มันจะเด้อ
โอเคผมผมจะไปผมจะไปอยู่
มันเดี่ยงนะเนี่ยมันเดี่ยงนะ
มันจะเดี่ยงเลยดิ
มันเดี่ยงค่ะ ถอดออกก่อนก็ได้พี่เอ้ย
ก็สายไฟยาวเลยจากว่า
เงา
ยาว
ยาวยาวยาว
อยู่แต่เพิ่นมัดไว้นี่เด้
อ๋อ
โอ้โหท่า
มาตรฐาน ไอ เอส โอ พี่น้องมาตามาลุยบึมบึมเลยพี่น้อง
มันมืดถนนเลยอยู่นี่
มามามาผมจุดให้
จะเฮิงถึงหน่อย
เอาไว้นี่ก็ได้ดอกวะ
เออคือคือคือ
พอดีครับพอดี
เออนี่ละนี่ละ
แก้วเลยคิวเลยแก้วเลย
ประจันแต่แม่งลงมาเขาเด้อบาด
ยับออกออกที่แบบนี้
โอ้ยแก่งทักแก่งแน่บันพี่น้อง
ได้เวียกอยู่
สุดยอด
ได้เวียกอยู่ได้ได้เวียกอยู่ไปยังบ่ให้อภัยอยู่ให้อภัย
แม่นบ่
ให้อภัย
ให้ไปให้ได้พี่น้องเด้อ
ไอ้ไฟหลายได้เด้อจิ
เออมาซ่อมไฟมื้อนี้กับซ่อมแอร์ให้ อาจารย์ต๊อดอิหยังเหรอ
ปกติเขาเอิ้นหยัง
ปอเปี๊ยะทอด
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 อืม
มามามากินเป็นบ่มาลำนิง
โอ้ยกินไว้ก่อนเจ้าเต็มเหนียงพอรออยู่เนี่ย
ดี
เดี๋ยวเหนียง
เฮ้ยดีด้วย
ยอด
เต็มเหนียง
ยอดปลา
นี่เนี่ยเสียบ
พอ
สอง
เนี่ยเสียบเลย
ปลาสอง
เอ้ยยันเมียบ่กลับบ้านพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ก็มี
หาเอารถอิเล็กทรอนิกส์มาเลยนะมึงวัดเนี่ย
อืมฟ้าวเขา
ว่าผู้ใดบ้านในบ้านผู้ใดเป็นหยังบอกเอาเด้อเนี่ยตอนเนี้ย
แมนบอกเลยตรงนี้
ฟ้าวแห้งบ่มีเวลาเขาไปเปลี่ยนรถ มาส่งงานแต่เลยเลย
อ๋อเฮ็ดมาเฮ็ดงานแล้วตอนเรียนมาเล่นว่าเฮ็ดอยู่ไส
ฮะ
เฮ็ดอยู่ไส
มาส่งงานอยู่ห้องสืบ
อ๋อ
ห้องสืบเขาใหญ่ไหมเด้เพราะว่า
เอาเจ้าเป็นตำรวจติเดี๋ยวนี้
บ่
อ๋อตายแล้ว
ส่งงานเนี่ย
กำลังว่าสิกำลังว่าสิซื้อกาวก็ดมไหมอยู่กับตำรวจตัวเนี่ย
ผู้กองหน่วย ถ้ารุ่นเจ้าบ่ได้ไล่ยากเลยต่อไป จาดคักๆแล้วจังไรกับท่านน่ะนะ
โอ้ญาติเมีย
มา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 
ญาติเมียบ่บ่กลับบ้านพี่น้องเอ้ย อันนี้เราหยอกกันด้วยพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ เข้ามาเบิ่งคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวติผ้าเดี๋ยวติผ้าคำฟังไปอยู่กับเป็นโมสั่งหน่อยฟังพุ่น
ทินกร ชาแนล อยู่ไส
ครับผมเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวแล้ว
ฟังใส่
อยู่ไส
สปปลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเดี๋ยวให้โควิดเศร้าเดี๋ยวพาไปเที่ยว
โอ้ย บอกอยู่นี่สามเดือนบ่ทันเช้าอยู่
สองปีแล้ว
ปี
สองปี
ปีปีหน้าจะที่พอกันบ่บู
ปีหน้าจะไปเจอ
หมอบอกกันสามเดือนสี่เดือนแล้วเด้ว่าเขาสั่งหน่อยอยากความไปเรียนพุ่นวันวันเมีย
เยี่ยม
อยากไปอยาก
เรา
ก็เศร้าเดียว
ไปอยู่นี่แหละ
บรรยากาศอีกเป็นอีกแบบนึงนะครับผมทุกคน
อืม อืม
ธรรมชาติเลยเดียว
อีกแบบนึง แม่เป็นธรรมชาติไป
มันมัน เอ่อการอยู่การวัฒนธรรมเขาเนี่ยสร้างของเขาน้อยนึงแต่ว่าเขาเขาเขาสิเร็วกว่าเขา
จังตะกี้ละแมน แมน
แต่วัคซีนเถอะตัว
บางช่วง
เออวัคซีนแมน
เอาพี่
บอก
ถูกต้อง
น้องคลิปนี้ไว้
เด้อ
ถูกต้อง
ส่ำนี้แหละครับผมกวนช่างพรซื้อนะครับผม <laughs> เราคือถอดเมียเราเมียเรา
ลาพี่น้อง
อาตมาไฟแกงจวดเลยพี่น้องเอ้ย
งามขึ้นเมียเรา เมียเรางามขึ้นแบบเราก็เฮ้ยจังไหนดีเนาะบ่เป็นอันอยู่อันกินแล้ว
บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง หมอลำนี้น่ะคือทอดข่อยแห้งได้กวนกินข้าวแซ่บแต่มื้อแลงนี่เพิ่นน่ะ
อ่า
ย่านเราเหงาเลยไหมเรากวน
เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณขอบคุณสุภูทุกคนที่เขาเบิ่งคลิปจนจบคลิปว่าขามโฆษณาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับ
นี่ค่ะ